รวยจนไม่แปลกใจ มีกินมีใช้ตั้งแต่ต้นตระกูล เปิดบ้าน 120 ล้าน จิ๊บ วสุ ใจป๋ายกที่ดินให้ภรรยา จ๊ะจ๋าพริมรตา ไว้ปลูกต้นไม้เล่น หากพูดถึงรุ่นใหญ่ที่ยังดูมีเสน่ห์อยู่แล้วก็ จิ๊บ วสุ แสงสิงแก้ว ชื่อที่ใครๆหลายคนนึกถึง เพราะนอกจากจะเป็นผู้ชายที่ดูดีแล้ว เขายังทำหน้าที่สามีได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง จิ๊บ วสุ นักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่เสน่ห์แรงโปรไฟล์ดี ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสายเปย์ทุ่มเทให้ภรรยาจ๊ะจ๋าพริมรตาหลักสิบล้าน จิ๊บ วสุ เจ้าของฉายาเอลวิสเมืองไทย ชื่นชอบนักร้องผู้ล่วงลับเอลวิส เพรสลีย์มากจนได้รับเชิญให้โชว์เปิดบ้านหรูจิ๊บ วสุ จากประตูรั้วเปิดเข้าบ้านมาจะเป็นโรงจอดรถหรูนับสิบคัน แต่ถ้าเข้าสู่ตัวบ้านจะพบกับถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัลมากมาย ส่วนบริเวณบ้านร่มรื่นไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่และศาลากลางสระบัวที่เป็นสถานที่พักผ่อนตั้งแต่เด็กๆ เห็นแล้วบอกเลยว่าไม่ใช่รวยเล่นๆ เพราะล่าสุดใจป้ำถึงขนาดยกที่ดินในกรุงเทพให้ภรรยาสาวจ๊ะจ๋าพริมรตาเอาไว้ปลูกต้นไม้ดอกไม้ตามใจชอบอีกด้วย จิ๊บ วสุสำหรับงานในวงการบันเทิง จิ๊บ วสุเริ่มทำงานในวงการตั้งแต่อายุ 13 ปี จากการถ่ายโฆษณาและเป็นพระเอกภาพยนตร์วัยรุ่นเรื่อง เปรียว ในปี 2526 โดยใช้ชื่อในวงการว่าวิชุ วัชรพันธ์ ก่อนที่แจ้ดนุพล แก้วกาญจน์ ที่แยกตัวจากวงแกรนด์เอ็กซ์ จะมาชักชวนจิ๊บ วสุไปทำวงดนตรีร่วมกับโอมชาตรีคงสุวรรณในชื่อวงแจ้และพลอย โดยขณะนั้นจิ๊บ วสุใช้ชื่อในวงการว่าผไท เดชศิริ ก่อนออกอัลบั้มชุดฝันสีทองที่สร้างปรากฏการณ์ยอดขายถล่มทลาย มีเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศตามด้วยอัลบั้มชุด 2 ของขวัญ โดยจิ๊บ วสุได้อัดเพลงเดี่ยวของตัวเองที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับนักศึกษาวิชาทหารชื่อเพลง จิ๊บรดอ ซึ่งกลายเป็นฉายาของเขาจนกระทั่งปัจจุบัน ต่อมาวงพลอยได้มีผลงานอัลบั้มเป็นของตัวเองในปี 2530 ชื่ออัลบั้มสุภาพบุรุษนักฝัน ซึ่งมีติ๊กชิโร่เป็นมือกลอง จิ๊บ วสุร้องนำ โดยมีแจ้ดนุพลเป็นโปรดิวเซอร์ มีเพลงดังคือ สุดรักนักเรียน ต่อมาในปี 2531 หลังจากวงพลอยออกอัลบั้มสมาคม คนเจ็บเจ็บ จิ๊บ วสุก็ได้ประกาศลาออกจากวงเพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศ และหลังจากกลับมาเขาก็ออกผลงานเพลงกับค่ายแกรมมี่ในชุด นายจิ๊บกับขุนวสุ ในปี 2536 ก่อนจะห่างหายจากวงการบันเทิงไป จิ๊บ วสุ เป็นคนรักของวินเทจมาก บ้านหรูใจกลางเมืองมูลค่า 120 ล้านบาทที่เขาอยู่ปัจจุบันนั้น มีอายุมากกว่า 70 ปีในเนื้อที่กว่า 6 ไร่ ด้านในมีรถยนต์รุ่นคลาสสิกในตำนาน ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อจอดอยู่หลายคัน เป็นของบรรพบุรุษตกทอดกันมาประมาณ 70 ปี ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ